สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยนะครับโอ้โหวันนี้ดีใจจังเลยสดชื่นแจ่มใสได้มาพบกันในบรรยากาศที่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับณวันนี้ครับผมต้องขออนุญาต กราบต้อนรับกราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่งานที่มีความสำคัญอย่างยิ่งครับกับพวกเราทุกคนในวันนี้เลยนะครับก่อนอื่นเลยครับขออนุญาตกราบต้อนรับนะครับท่านผู้สนับสนุนการจัดงาน ท่านศิลปินนักแสดงแขกผู้มีเกียรตินะครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกๆท่านเลยนะครับเข้าสู่งานแถลงข่าวงานประกาศผลรางวัลมณีเมขลาครั้งที่สามประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยครับผมจิ๊บวสุแสงสิงแก้วครับ
ค่ะและดิฉันจ้าจ๋าพริมรตานะคะแหมเดินออกมานี่นะ เปิดแมสก็ไม่บอก เนี่ยจ้าจ๋าก็เลยต้องมาเปิดกลางเวทีเลยนะคะ วันนี้เราสองคนนะคะจะขออนุญาตมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะสำหรับการจัดงานประกาศผลรางวัลมณีเมขลาในครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ โดยสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยค่ะ การจัดงานนี้เนี่ยจัดขึ้นมาเพื่อมอบรางวัลนะคะให้กับบุคคลผู้ประกอบคุณงามความดีนะคะ รวมถึงบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ต่อสังคมในด้านต่างๆค่ะ เราจัดขึ้นนะคะเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติ สร้างความภาคภูมิใจ สร้างขวัญและกำลังใจนะคะ ให้กับบุคคลผู้ได้รับรางวัลนะคะ ให้พวกเขาได้มีกำลังใจ แล้วก็มีพลังในการสร้างสรรค์สังคมให้มีคุณภาพ มีคุณธรรม มีจริยธรรมต่อไปค่ะ
ครับผมและทุกครั้งที่จัดงานนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านก็ได้มีโอกาสมาเข้าร่วมงานที่มีเกียรติอย่างยิ่งของการจัดรางวัลเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกมาเลยและอยากจะบอกว่าแต่ละครั้งเนี่ยงานก็อลังการขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วมีท่านผู้มีเกียรติได้มีโอกาสมาเข้าร่วมมากขึ้นเรื่อยๆครับในโอกาสต่อไปเนี่ยนะครับผมขออนุญาตแนะนำประวัติของสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยกันสักเล็กน้อยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยของเรานั้นตั้งแต่เริ่มก่อตั้งและดำเนินการมามีอายุมากกว่าครึ่งศตวรรษแล้วนะครับ
ค่ะ
ห้าสิบ กว่าปีแล้วนะครับโดยที่มีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อที่จะสร้างสรรค์ความสมัครสมานสามัคคีในกลุ่มธุรกิจบันเทิงและบุคคลในแวดวงบันเทิงนะครับไม่ว่าจะมาจากตรงไหนก็ตามนะครับทุกกลุ่มทุกผู้ทุกนามเลยนะครับรวมถึงการสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆอันเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับและแน่นอนหลายๆท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าสมาคมของเรานั้นเป็นผู้จัดการรางวัลพระราชทานพระสุรัสวดีหรือตุ๊กตาทองนะครับการรางวัลเมขลานะครับรางวัลดาวเมขลา
ค่ะ ค่ะ ใช่
และรางวัลมณีเมขลาตามลำดับนะครับ และสำหรับการจัดประกาศผลรางวัลมณีเมขลาในครั้งนี้นะครับเป็นการจัดครั้งที่สามแล้วนะครับซึ่งเป็นรางวัลซึ่งแยกออกมาจากรางวัลเมขลานะครับโดยที่ครั้งนี้ครับ จะจัดขึ้นให้มีในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แห่งนี้เองนะครับ ที่หอประชุมใหญ่ เอ็น ที หรือว่า ที โอ ที แห่งนี้
ค่ะ
ลำดับต่อไปนี้ครับ ผมขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านได้มาชมประวัติของสมาคมร่วมกันจากจอด้านหลังเลยนะครับ
เรียนเชิญค่ะ
พี่นงใช้อะไรอ่ะเล็บเหลืองหมดเลย
ตกใจหมดเลย
ฮะ
ตกใจหมดเลย
ใช้อะไรอ่ะไว้บาลานซ์ไง
สมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยได้จัดงานรางวัลเมขลาเพื่อส่งเสริมและเป็นกำลังใจแก่ผู้เกี่ยวข้องในสายงานโทรทัศน์
ใช่ ก็มันเหลือง
เริ่มขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยนายชาตรี ศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยได้รื้อฟื้นการจัดงานรางวัลเมขลาขึ้นอีก เริ่มจัดเป็นครั้งที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งมีเหล่าดารานักแสดงมากความสามารถตบเท้าเข้ามารับรางวัลจากหลากหลายช่องและจากหลากหลายค่าย ล่าสุดปีนี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จัดงานขึ้นใหม่อย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งและใช้ชื่อว่ารางวัลมณีเมขลา โดยนายชาตรี ศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย ร่วมกับนายมานิต สมมาตร ประธานผู้อำนวยการโครงการของสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย รายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลมณีเมขลาในสาขาดาราชายมหานิยมมหาชนได้แก่ เอ็ม แอล เอ็ม ศูนย์หนึ่ง ชาคริตแย้มนามจากละครเรื่องวันทองทางช่องวัน
แม่อย่าโกรธฉันเลยนะ
สามสิบเอ็ด
แม่ก็รู้ที่ฉันทำไปทั้งหมดเพราะรักแม่คนเดียว
เป็นแผนของไอ้ชา
เอ็ม แอล เอ็ม ศูนย์สอง ป้องณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์จากละครเรื่องวันทองทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เอ็ม แอล เอ็ม ศูนย์สาม เอส กันตพงศ์บำรุงรักษ์จากละครเรื่องแม่เบี้ยทางช่อง เจ็ด เอช ดี
คุณตาจะทำอะไรผมก็ได้นะครับ
เอ็ม แอล เอ็ม ศูนย์สี่ ก๊อฟอนุวัฒน์ชูเชิดรัตนาจากละครเรื่องเพลงบินใบงิ้วทางช่องอมรินทร์ เอช ดี สามสิบสี่
รู้แล้ว
เอ็ม แอล เอ็ม ศูนย์ห้า
ว่าที่ผมหนี
ก๊อตจิรายุตันตระกูลจากละครเรื่องกระเช้าสีดาทางช่องวัน สามสิบเอ็ด
ต่อไปนี้ผมจะ
เอ็ม แอล เอ็ม ศูนย์หก ณเดชน์คุกิมิยะจากละครเรื่องมนรักน้องพักกะแยงทางช่อง สาม เอช ดี
ก็ทั้งจักรวาลมี
เอ็ม แอล เอ็ม ศูนย์เจ็ด เจมส์จิรายุตั้งศรีสุขจากละครเรื่องกระรัดรักทางช่อง สาม เอช ดี เอ็ม แอล เอ็ม ศูนย์แปด ยูโรทศวรรษทวาปี จากละครเรื่องสามีชั่วคืนทางช่อง เจ็ด เอช ดี
คือ
เอ็ม แอล เอ็ม ศูนย์เก้า เข้มหัสวีภัคพงษ์ไพศาล จากละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี
เป็นที่รักของอาจารย์ไม่ใช่หรอ
เอ็ม แอล เอ็ม สิบ ไบรท์วชิรวิทย์ชีวอารี จากซีรีส์เรื่อง เอฟ โฟร์ Thailand หัวใจรักสี่ดวงดาว Boys Over Flowers ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า รายชื่อผู้เข้าชิง รางวัลมณีเมขลา ในสาขาดาราหญิงมหานิยมมหาชนได้แก่
ทำไมของพี่ไม่มีตัวนั้นเลยอ่ะ
เอ็ม แอล เอฟ ศูนย์หนึ่ง แอนทองประสม จากละครเรื่องการัดรักทางช่อง สาม เอช ดี เอ็ม แอล เอฟ ศูนย์สอง จอยสิริรักษ์ผ่องโชค จากละครเรื่องบ่วงใบบุญทางช่อง แปด เอ็ม แอล เอฟ ศูนย์สาม นุ่นวรนุชพิรมภักดี จากละครเรื่องกระเช้าสีดาทางช่องวัน สามสิบเอ็ด
การ์ดวาเลนไทน์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
เอ็ม แอล เอฟ ศูนย์สี่ เบลล่ารานีแคมเปญจากละครเรื่องให้รักพิพากษาทางช่อง สาม เอช ดี
ใช่หรือไม่
เอ็ม แอล เอฟ ศูนย์ห้า ใหม่ดาวิกาโฮเน่ จากละครเรื่องวันทองทางช่องวัน สามสิบเอ็ด
ฮัลโหล
เอ็ม แอล เอฟ ศูนย์หก ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์จากละครเรื่องสิเนหาสารีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เอ็ม แอล เอฟ ศูนย์เจ็ด นาวทิสานาถสอนศึก จากละครเรื่องแม่เบี้ยทางช่อง เจ็ด เอช ดี
หนีแหม
เอ็ม แอล เอฟ ศูนย์แปด โบเมลดาสุศรีจากละครเรื่องมนรักน้องพักกะแยงทางช่อง สาม เอช ดี
ของ
เอ็ม แอล เอฟ ศูนย์เก้า มุกมุกดานรินทร์รักจากละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี
แล้วเขาก็ดูรักเธอมากด้วย
เอ็ม แอล เอฟ สิบ พิงพลอย ประภาวดีชาญสมร จากละครเรื่องสามีชั่วคืนทางช่อง เจ็ด เอช ดี รายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลมณีเมขลาในสาขาดาราชายดาวรุ่งมหานิยมมหาชนได้แก่